สวัสดีครับพบกับช่อง My Mavis นะครับวันนี้ เราจะมาเล่น Runeterra กันนะฮะ พอดี Runeterra นั้นอัปเดตเป็นโหมดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยว เราจะไปกันช้าๆนะฮะรอคนสักแป๊บหนึ่ง อธิบายกันง่ายๆครับRuneterra คือเกมการ์ดครับ เกมการ์ดที่ เป็นเกมทาง Riot ที่สร้างมา เป็นเกมแนว turn-based นะ ยกตัวอย่างเช่น การ์ด ใน Runeterra จะมีความสามารถ หรือไม่อันขึ้นอยู่กับการ์ดอย่างเช่น ความสามารถง่ายๆอย่างเช่น ตัวนี้ชื่อ อีริสนะฮะ อีริสความสามารถของมันคือ เมื่อ ทุกครั้งที่เราโจมตีมันจะอัญเชิญลูกสมุนมา1ตัว และเมื่อลูกสมุนแมงมุมมันครบ3ใบขึ้นไปอีริสก็จะอัพเลเวลกลายเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสาธิตง่ายๆ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นฮะ เกมจะเป็นแบ่ง turn-based และ เห็นนี่ฮะ อันนี้คือพลังโจมตี และอันนี้คือค่าพลังชีวิต ส่วนการที่อัญเชิญมานั้น เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าค่าร่าย หรือว่าเราจะใช้เป็นเรียกว่ามานาเวท ไม่ใช่ เรียกว่าเป็นมานาธรรมดา เราจะไปดู gameplay กันเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดใหม่ก็คือ โหมดนี้ นะครับผมก็ได้เริ่มเล่นไปนิดหน่อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนใน gameplay เลย แอดมินช่วยพิมพ์มาในช่องแชทหน่อยเดี๋ยวผมจะขึ้นแอดมินให้ อย่างแรกนะฮะ อันนี้เป็นโหมดที่ไม่ใช่โหมดปกติ ในนี้คือโหมดที่เรียกว่าเป็นห้องทดลอง ซึ่งห้องทดลองก็จะเป็นโหมด ที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะ เพราะว่าอย่างแรก เราจะมีพลังที่เหมือนจะเป็นตัวช่วยให้ผู้เล่น อย่างเช่น อันนี้คือ เห็นฝั่งนี่ไง อันนี้คือของผม มันคือการที่เราซัมมอน อัญเชิญ forever เราจะเรียกว่าพันธมิตรนะฮะ เราอัญเชิญพันธมิตรลงมา1ใบจะทำการโจมตีใส่ Nexus ซึ่งเกมนี้คุณเห็นนี่ฮะ นี่คือ Nexus มันคือพลังชีวิตของเรา เมื่อมัน พันธมิตรเราโจมตีใส่ Nexus อีกฝั่งตรงข้ามพลังเหลือศูนย์หรือว่าติดลบนั่นคือสิ่งที่เราชนะ เอาล่ะแล้วมาพูดถึงประเภทการ์ด
You're a weird-looking enforcer.
Runeterra นั้นประกอบไปด้วยหลายอย่างอย่างเช่น
We're taking it down.
And it was my.
What?
โอเคฮะ อย่างแรกประกอบไปด้วย Forever หรือพันธมิตร แชมเปี้ยน แล้วก็การ์ด เวท
You want it? I'll weld it!
เกมจะแบ่งเป็น turn-based นะฮะ แล้วอยากให้ทุกท่านสังเกตอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้คือฝั่งมานาเวทนะฮะ ถ้าเกิดพูดง่ายๆมานาเวทคือการที่เม็ดมานาสี่เหลี่ยมตรงนี้เราไม่ได้ใช้ turn ต่อไปเราจะได้ไหมเป็นมานาเวทในวงกลมนี้ ซึ่ง เกมแนว turn-based เนี่ย จะเรียกว่ายังไงดีฮะ อย่างเช่น สมมติว่า ผมใช้การ์ดเวทนะ มันจะหักมานาตรงนี้ไป ตอนนี้คือมานาผมเหลือ0แล้วนะ จบรอบ อันเนี้ยมานาผมกลับมาเหลือ3แล้ว แต่สมมติว่าถ้าเกิดผมจะตีนี้
This is Tin Skull territory.
แล้วผมอัญเชิญมาสักใบอย่างนี้ และจบ turn นี่ฮะ มันก็จะมาสะสมเป็นมานาเวท ซึ่งมานาเวทความพิเศษของมันก็คือ
You want tanks? You want burners? Huh?
เวลาเราไล่เวทอย่างเงี้ย สมมติว่า ถ้าผมไล่เวทนี้ไปคือค่าใช้จ่าย2หน่วยใช่ไหมครับ ถ้าผมไล่เวทเสร็จแล้วนะ ความจริงอ่ะ มันควรจะหักมานานี่4ใช่ไหม แต่มันจะไม่หัก มันจะใช้ตัวนี้แทนนะ เข้าใจตรงกันนะฮะ สิ่งต่อไปนั่นคือแชมเปี้ยน
Jinx? Stands for Jinx? Sure.
เอาละฮะถึงขั้นตอนต่อไปคือมันก็จะเป็นเกมอะไรเงี้ยจะเป็นการ defense ฝั่งตรงข้าม เอาละผมจะเริ่มพูดถึง gameplay แล้วนะฮะ
The sunblock got me good.
จะบอกว่าในโหมดนี้บอทค่อนข้างเก่งนะฮะ เพราะฉะนั้นระวังด้วย เพราะ ในอีเวนต์อื่นผมก็ตายบ่อยมาก
Of course I'm ready.
การ์ดแต่ละใบมี skill มาครับ แนะนำลองใช้การ์ดแบบหลายๆแบบ
My turf, my rules.
ผมจะยอมโดน 5 damage นะ
That's always been there.
ไม่รู้ว่าจะฮิวได้หรือเปล่า แต่คิดว่า แต่ความจริงถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเอาไอ้โซโล่ไปบล็อกก็น่าจะเกือบแล้วทีนี้นะ
Looks like your chicken's cooked, kid. Your ticket's punched. Your buns are blammoed! <sighs> What are you talking about?
เอาละแล้วก็ เริ่มแล้วนะฮะ
Oh boy! Yep, I'm flying!
สร้างความเสียหายฟรีหน่อย แต่ว่าถ้าคือถือว่าเรา นี่แหละ
I warned you.
Time to go! Backfire.
ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนต่อไปว่า เหตุผลที่ผมชนะได้เมื่อกี้คืออะไร ความจริงก็ไม่ต้องอธิบายหรอก เอาง่ายๆเกมนี้ก็จะมีความสามารถการ์ดอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า มันก็เรียกว่าความสามารถก็ได้
And another win for Mr.
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวขอ ผมจะไม่พากย์นะเพราะเป็นโหมดเรื่องปล่อยให้ทุกท่านอ่านอยู่เองได้เลย
Buttons! <laughs> Oh yeah, I'm cool. No way. Mr. Bunny! <laughs> It's been so long. Did you guys set this up? Mr. Bunny's a real old friend. And he knows my oldest friend. Her name is Vi.
ถึงจุดนี้ตัวละครที่เราเล่นชื่อว่าจิงเนี่ย จิงได้พูดถึงตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าวาย ส่วนอันนี้โหมดนี้ก็จะเป็นการที่สมมติถ้าเกิดเราชนะด่านสักด่านหนึ่งเราก็จะได้ของรางวัลนะ ซึ่ง จะเรียกว่าไงดี อันนี้แนะนำแล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าคือผมเป็น คนเล่นเด็กคอร์สหนึ่งและมันโหดเพราะฉะนั้นผมเลือกโปโล ไปอันต่อไปคือของรางวัล อ่าฮะคราวนี้แหละจะเป็นการเลือกแชมเปี้ยนซึ่ง มีเซตที่เป็นเซต The Shadow กับ Elise แล้วก็ Draven ส่วนตัวแล้ว deck จิงนี่เป็น deck ในการเผาการ์ดนะเพราะฉะนั้นผมจะเลือก Draven แล้วกัน อันนี้มีจุดฮิวด้วย เอาแล นะ ก็ประมาณนี้แหละครับการ์ดคือจะบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่การ์ดที่ผมจัดเองนะ มันเป็นตัวเกมให้ซึ่ง deck จิงเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายเลย แต่ว่าผมก็ไม่เล่นนะ ความสามารถของ Nexus อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ เริ่มเกมอัญเชิญตัวนี้มาซึ่ง โอ้จะเกิดปล่อยเลดี้ขึ้นมา เอาละเรามาพูดถึงความสามารถอย่างก็คือ ว่องไว มันเขาเรียกว่าเป็นความสามารถ เป็นของตัวละครนะ ในเกมนี้เราจะเรียกว่า Elusive Elusive เมื่อโจมตีแล้ว ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่ Elusive มันจะต้องสามารถบล็อกได้ แต่เราสามารถเอาไปบล็อกได้นะ และเมื่อการ์ดใบนี้ตายก็จะเสกเห็ดเข้ามาใน deck เรา ซึ่ง ผมไม่ค่อยชอบ deck เห็ดเท่าไหร่เพราะว่า มันทำความเสียหายกับ deck ผมแรงมากถ้าเกิด late game ให้จริงๆ คือจะบอกว่า deck เห็ดอะ เรียกว่าดวงไม่เสียงจริงอยู่ไม่ได้นะคุณ จังหวะนี้ผมเอาโปโลมาบล็อกได้เลย เนื่องจากโปโลตอนนี้ผมค่อนข้างอึด เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าถ้าเกิด deck เห็ดทำงานเมื่อไหร่นะ บอกเลยว่า ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยทีเดียว ซึ่ง ผมจะเน้นเป็นการทำ damage ใส่ Nexus ให้มากที่สุดนะ อย่างเช่นมาตัวนี้มีโจมตีก่อน โจมตีก่อน ถ้าเกิดเราเอาเข้ามาโจมตี มันจะเป็นฝ่ายที่โจมตีเราก่อน คือโดย เดิมทีเกมนี้ มันเป็นการโจมตีโดย สองฝ่ายพร้อมกันนะฮะ
Don't mind me. I hope this works.
เอาละมาถึงจุดนี้ผมคิดว่า การ์ดใบนี้โจมตีและ buff damage ให้เพื่อน ซึ่ง ใช่ ผมคิดว่าการ์ดใบนี้ดี แล้วแต่ความจริงแล้วspell ที่ได้มาค่อนข้างไม่ค่อยจะตรงกับ deck ผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นแกสเวทนะ เอาละ มา ถึงช่วงเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์นะ แต่ว่าขออธิบายตรงนี้ไว้ก่อน โดยรวมแล้ว gameplay มันเป็นอย่างนี้ครับ เราจะมีเขาเรียกว่า deck นี่คือ deck ที่เราสามารถจัดเองได้โดยการกดตรงนี้สร้าง deck ซึ่ง จะมีแชมเปี้ยน แล้วก็ภูมิภาค ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าภูมิภาคเกมนี้สามารถใส่ได้สูงสุดแค่3หรือว่า2เท่านั้นนะฮะ สมมติ เห็นสามวงไอวงกลมสามสามสามอันเนี้ย นี่คือภูมิภาค สมมติถ้าเกิดผมใส่ เดมาเซีย ดีวอเตอร์ เห็นไหม เผ่า น้ำแข็งที่เราเลือกมาเราจะใช้ไม่ได้ แต่ บางกรณีนะฮะ ใช่ครับบางกรณี ซึ่ง ไลฟ์นี้ก็เป็นแค่ชิมลางก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผม จะมาไลฟ์อีกแน่นอน ซึ่งจะต่อเรื่องแต่ว่า เดี๋ยวผมจะอัดเป็น gameplay นะ gameplay โดย deck ที่ผมจัดเองเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม นะครับ ในวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับไลฟ์สั้นครับครับ สวัสดีครับ